สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Yggdra Rebirth ใน store ญี่ปุ่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเตรียมตัวก่อน Yggdra Chronicle นะครับ ในเซิร์ฟไทยเนี่ย จะเปิด Close Beta นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแนะนำตัวละครนะครับ อ่าคราวนี้ก็จะเป็นตัวละคร Tier S นะครับ ที่ผมมองว่าตัวนี้เก่งนะครับ อ่านั่นก็คือตัว
よくシャビンザラ商団の代表と勘違いされるのですが、
อิสกานั่นเองนะครับ อ่าอิสกานี่คือตัวโหดเลยนะ
私はあくまでにばん手。商談の裏には。
สำหรับตัวอิสกานะครับ ถือเป็นตัว ดี พี เอส หลักของทีมเลยนะ แล้วก็หาง่ายนะครับ นอกจากเก่งแล้วเนี่ยหาง่าย เพราะว่ามันจะอยู่ในตู้การันตีตัวสามดาวนะครับ ที่เขาจะให้เราสุ่มได้ถึงร้อยรอบนะ ยังไงก็แบบถ้าเกิดไปสุ่มตู้ปกติแล้วไม่ได้เนี่ย มาเลือกอิสกาที่ตู้การันตีสามดาวก็ได้นะครับ
商談で前に立つ者として
ตัวอิสกานะครับ จะเป็นตัวแถวสามนะ
鍛錬は欠かせませんよね。
อ่าสัญลักษณ์นี่จะเป็นไม่ใช่สัญลักษณ์ธาตุนะครับ จะเป็นสีแดงนะ ก็คือชนะสีเขียวแพ้ทางสีน้ำเงินนะครับอ่าถือว่าตัวนี้โหดมากเพราะว่าเป็น ดี พี เอส มี skill โจมตีทั้งเป็นโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่นะครับ สำหรับตัวอิสก้านะครับ มันจะอยู่ในกลุ่มของอียิปต์นะครับ อ่าเรียกว่าอียิปต์หรือเปล่า <laughs> ถ้าในของเซิร์ฟ เจ พี เนี่ยเขาเรียกว่าชาวินซาร่านะครับ ก็กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มพวกอียิปต์นะ จะมีอาพิสนะครับ มีอิสกาเด่นๆเนอะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวแบบ เหมือนคล้ายๆมาจากพวกกลุ่มอียิปต์นั่นแหละ ฟาโรห์อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ ตัวนี้นะครับมี skill
商談で前に立つ者として鍛錬は欠かせませんよね。
แรกนะครับเป็น skill โจมตีเดี่ยวนะครับ อ่ะลืมบอกไปว่าอิสกาเนี่ยเป็นตัวที่เน้นการโจมตีเรื่องเวทมนต์นะครับ damage นี่แบบสูงมาก อันนี้เป็น skill เดี่ยวนะครับ โจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ ใส่ศัตรูแถวหน้าเลือกได้นะครับ หนึ่งตัวเท่านั้นนะ ที่หนึ่ง การ์ดหนึ่งนะครับ การ์ดหนึ่งดาวแล้วกันเรียกแบบนี้เนาะ การ์ดหนึ่งดาวเนี่ยโจมตีถึงเก้าร้อยสิบเอ็ด damage นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปได้อีก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก นะครับ ที่การ์ดสองนะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเลเวลเพิ่มเนี่ย damage เพิ่มขึ้นอีกได้อีกนะครับ แล้วก็การอัปเกรดด้วยนะ แล้วก็ที่ขั้นสามเนี่ยแรงขึ้นไปถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เลยนะครับ คือแรงขึ้นไปเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งเลยอะนะครับ ถือว่าแรงมากตัวนี้ แล้วก็โจมตีเป็นเวทนะครับ skill ที่สองนะครับ เป็น skill ulti นะครับ ไม่ใช่ skill ulti <laughs> พูดผิดเป็น skill AOE เออ เป็น skill โจมตีหมู่นะครับ คือโจมตีด้วยเวทมนต์ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ยที่การ์ดหนึ่งดาวสามร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการ์ดสองดาวเนี่ย damage ยังเท่าเดิมแต่ว่ามีติดสถานะนะครับทำให้ศัตรูเมื่อจบ turn เนี่ยเลือดลดลงนะครับ เป็นอันนี้มันน่าจะเป็นเลือดไหลนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออนะครับ ก็ทำให้ศัตรูเลือดลดลงอีก สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ค่าเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับกับการอัปเกรดแล้วก็เลเวลนะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อ่ะที่สามดาวการ์ดสามดาวเนาะ damage ก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็การทำให้เลือดไหลเนี่ย เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ถือว่าโหดมากนะครับตัวนี้ อ่ะนอกจากนั้นนะครับ skill ulti ตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็น ulti หมู่นะครับ ความแรงนี่แบบ เก้าร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูเนี่ย อ่าเขาเขียนว่าถ้าเกิดเลือด เอช พี มันยังเต็มอยู่นะ ประมาณนี้นะครับ ถ้า เอช พี ยังเต็มหรือว่าเออยังเต็มอยู่นะครับ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ของ damage นะ ก็จะแรงแบบสุดๆไปเลยนะครับ คือเป็นตัวที่แบบเก็บเกรด ulti แล้วก็ ulti หมู่ หรือว่าตีหมู่ก็ใช้ได้นะครับ คือเอาไว้เคลียร์ทั้งมอนแล้วก็ใน arena ใน arena เนี่ย คืออิสก้าถ้าเกิดเราไม่เก็บอะไม่มีตัวเก็บมันอะเราโดนอิสก้าหมู่มาแล้ว ulti ซ้ำเนี่ยเผลอๆเราตายยกแผงนะครับ นะ เท่าที่เคยเจอมานะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงด่านให้ดูนะครับสำหรับอิสก้าเนี่ย เป็นตัวแถวสามนะครับ เนี่ยพอเราเลือกวางนะมันจะอยู่ที่แถวสามนะครับ ก็สามารถวางตรงกลางบนล่างก็ได้ แต่ว่าควรจะมีตัวกันไว้นิดนึงเพราะว่าอิสก้าค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็จุดอ่อนของอิสก้าก็คือแพ้ทางสีน้ำเงินนะครับ ตัวสีน้ำเงินที่จะตีอิสก้าได้ ถ้าใน arena ก็จะมีตัวเนี้ยโมราน่าตัวฟรีนะครับ กับสเตฟานี สเตฟานีเป็นตัวเก่งที่สุดใน arena นะครับ เพราะว่าทีมส่วนมากจะไม่ค่อยมีสเตฟานีนะครับ สเตฟานีจะแบบโอกาสออกยากมาก เพราะว่าตอนช่วงต้นเนี่ย มันจะไม่มีตู้สเตฟานีนะครับ อืม โอกาสออกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ใครมีคือโหดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอิสกาเนี่ยแทบจะมีกันทุกคนนะครับ เป็นตัวที่ต้องเคลียร์ด้วย เพราะว่าเขาจะนิยมใช้กันนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราใช้งานอิสกาให้ดูนะครับ อ่ะ อิสกาชนะทีมเขียวได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากตัวโล่เนี่ยช่วงต้นเนี่ยเขาจะใช้มารุกันหมดแหละ เอ้ยมารุรุเออนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวนี้นะ
うん、頑張るね。
เอริกะนะครับ สองตัวเนี้ย
頑張ります。
นะ หรือว่าจะเป็นยูเรียเนี่ยก็จะโดนอิสกาเล่นงานแบบวุบเดียวเลยนะครับ
この程度の悪天候では私たちの足は止まりません。
อ่ะโอเค มาลงด่านกันเลยนะครับอ่ะก็สำหรับอิก้าเนี่ย เดี๋ยวเรา คือจริงๆเราสามารถดองการ์ดไว้ได้นะ เพราะว่ายิ่งการ์ดมันมีเลเวลสูงนะครับอิสก้าจะยิ่งโจมตีแรงนะครับ หรือว่าเราจะใช้วิธีการแบบเร่งเกจทีมเร่งเกจให้อิสก้า ulti หมู่ก็ได้นะ อย่างตัวเอมิลี่มันจะมีเร่งเกจอ่าเร่งเอเธอร์นะครับ เกจเอเธอร์แบบสุ่มเนาะ ก็ลองใช้ดูเผื่อฟลุกมันขึ้น อ้าวไม่ขึ้น <laughs> ไปขึ้นตัวเอง อะไรแบบนี้นะครับ หรือจะใช้เป็นยูเรียเร่งเกจให้ก็ได้นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ย เราก็ใช้ตัวอื่นเล่นไปก่อนนะ
うさちゃんに全部お任せです。
อ่านี่ลดป้องกันเวทมนต์ เออ ถ้าใช้คู่กับเอมิเลียก็ดีเพราะว่าเอมิเลียมันมีลดป้องกันเวทมนต์นะครับ แล้วเราใช้อิสกาหมู่แบบนี้เลยก็ได้นะครับ อ่าหรือจะใช้ยูเรีย buff ให้ก่อนก็ได้ เพิ่มเอาแต่ยูเรียมันเป็น buff เพิ่มโจมตีกายภาพ โอเค เอาตัวไหนเล่นดีจ้ะ จัดการตัวการ์ดสามก่อนแล้วกัน อ่านี่คือ skill ulti นะครับ ไม่ไม่ใช่ ulti skill เอ โอ อี ของอิสกานะ แต่ว่าการ์ดหนึ่งดาวเนี่ยมันก็จะเบานะครับ ต้องมีการ์ดสามเนอะ
どうですか？
อ่าโอเค ตรงนี้เดี๋ยวเรา buff เกจให้อิสกานะครับ โดยใช้ยูเรียเนาะ
力を。
อ่าได้เกจ ulti มาแล้ว เนี่ยเราก็สามารถ ulti หมู่ได้เลยนะครับ คืออิสกาถ้าได้ ulti หมู่คือ
商談を反映させる糧となりなさい。
ตายกันหมดอะ บอกเลยนะครับ ถ้าเกิดอัพแบบพลังมาแน่นๆนะ หายยกทีมนะครับ ทั้งใน arena หรือว่าลุยด่าน
これがボールボスクの力だ。
อ่าแล้วก็ข้อดีของอิสกานะครับ ก็คือเวลาลุยด่านเนี่ย ถ้าเจอตัวพวกบอสเนี่ย ที่มันแพ้ทางเรานะครับ ก็สามารถเอามาใช้เล่นได้นะ เพราะว่าบอสตามด่านทั่วไปเนี่ย เลือดมันจะเยอะนะครับ ถึก อ่าโอเค เดี๋ยวลองลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะลองดองเกตดูบ้าง
うーん、服が濡れちゃいますよ。
โอเค ใช้เอมิเลีย
エミリーがお助けしますね。
buff เหมือนเดิม อ้าว มารูรุได้เกต
いきます。
ถ้างั้นก็กางโล่ให้มารูรุก่อน
これでどうですか？
เฮ้ยไม่ให้กางโล่ ให้กางโล่ให้ทุกคน
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
อ่าโอเค โอ้ เมื่อกี้จริงอิสกาได้เกตด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร เรากด pass turn ไปก่อนละกันนะครับ เราจะลองการ์ดสามบ้าง
頑張ります。
อ้าว อ๋อ ยังไม่ถึง ของอิสก้ารออีกนิดนึง โอเค เราจะพักอีก turn หนึ่ง จริงๆด่านนี้ง่ายช่วงต้นน่ะ auto เอาก็ได้นะครับ แล้วก็เร่งความเร็วเอา อันนี้ผมแค่มาลองลงให้ดูนะ โอ้ ศัตรูมีกลางโล่ barrier เหมือนกัน ถ้างั้นเดี๋ยวสลาย barrier ก่อน
うさちゃんだー。
อ่ะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้การ์ดสามเล่นดูนะ เนี่ยของอิสก้านะครับ เห็นป่ะ โดนไปทีนี่คือ เลือดลดเยอะมากนะครับ แล้วก็พอเกตพอเรา เอ โอ อี ไปทีนึงแล้วเนี่ย ulti ซ้ำอีกที เอ โอ อี นะครับ คือเนี่ยถ้าเกิดเอามาใช้แบบใน arena นะเราอัดพลังมาเยอะนะ
商談を反映させる糧となりなさい。
ปุ๊บเดียวหายนะครับ เพราะ arena เกมนี้มันไม่ใช่ real time อยู่แล้ว มันเป็นสู้กับทีมที่เซตเอาไว้เนอะ
すべては訓練の賜物です。
ถือว่าเป็นตัวกวาดแบบที่ยังไงก็ต้องมีอ่ะนะครับ แนะนำเลยว่าตัวนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับสำหรับอิสกาแต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะยังไม่มีด่านฟาร์มนะ ถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้นะต้องสุ่มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เออผมลืมบอกไปว่า
今日は
สำหรับ
よ、よく
อ่าอิสกานะครับ ถ้าเกิดเราปลดได้ถึงสี่ดาวเนี่ยมันจะม
商談で前に立つ者として
ี
鍛錬も欠かせま せんわね。
skill passive อีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวนี้ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีกสามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดอีกเจ็ดร้อยห้าสิบรวมถึง น่าจะมี Active Skill อ่ะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อศัตรูมีสถานะ debuff ติดอยู่นะ จะโดนแรงขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ถือว่าครบเครื่องมากตัวเนี้ยนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปแนะนำตัวละครตัวหน้านะครับ ของเกม Yggdra Chronicle นะครับ หรือว่า Yggdra Rebirth ในเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ใครที่เตรียมตัวเล่น closed beta ของเซิร์ฟไทยเนี่ย ก็แวะมาดูได้นะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ